ห้าสี่สามสอง
แล้วเองจะให้ข้าทำไงเนี่ย
ผู้ใหญ่เข้าไปดูหน่อยดิตอนนี้ไอ้สองคนเนี่ยกำลังโดนยำอยู่เลยอะ
เหรอเอางั้นเหรอไปไปไปพาเข้าไป
ไปดูหน่อย
ไป
ครับ
นะ เอาโอเคพร้อม
ห้าสี่สามสอง
เออข้าว่าภายในอาทิตย์นี้นะ จะต้องเรียกประชุมพวกเราซะหน่อยแล้วล่ะ
ก็ดี
เพราะว่าเราไม่ได้พบปะกันมา หลายอาทิตย์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่หลายอาทิตย์แล้ว
สองสามอาทิตย์แล้วนะครับ เอาเอาสักหน่อยนะประชุมกันสักหน่อยนะดีไหม
ครับครับ
ดีไหม
ผมก็ว่าดี
เออ
ผู้ใหญ่
เอา
ผู้ใหญ่
อะไรกัน
เกิดเรื่องใหญ่แล้วผู้ใหญ่
เกิดเรื่องอะไร
ไม่รู้พวกไหนอะ
อ้าว
มันยกพวกมันมาชุมทำร้ายพวกฉัน
เอาก็แล้วเองโดนทำร้ายเองไม่รู้เลยว่ามันพวกไหน
ไม่รู้เลยผู้ใหญ่ไม่คุ้นหน้า
อ้าวตายห่าแล้วจะให้ข้าทำไงวะเนี่ย
ก็ไปดูสิตอนเนี้ยสองคนนู้นน่ะกำลังโดนอยู่เลยเนี่ย
เลยเอาไปไปงั้นเองพาเข้าไป
ห้าสี่สามสอง
เออ นี่ข้าว่า จะต้องเรียกประชุมพวกเราภายในอาทิตย์นี้นะ เพราะว่านี่เราไม่ได้เจอกันมาสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง
น่าจะได้
อ้าว
ห้าสี่สามสอง
เออ เดี๋ยวข้าจะต้องเรียกประชุมพวกเราสักหน่อยแล้วนะ เพราะนี่เราไม่ได้พบปะกันมาตั้ง สองสามอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยสองอาทิตย์กว่าเลย
น่าจะได้นะครับ
เออมัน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 ควรที่จะมาสังสรรค์อะไรกันสักหน่อยแล้วล่ะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไร
ไม่รู้เด็กบ้านไหนอ่ะมันมาดักรุมทำร้ายพวกฉัน
อ้าว ก็แล้วเองโดนทำร้ายมานี่เองยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันพวกไหน
ไม่รู้เลยผู้ใหญ่ ไม่ได้คุ้นหน้าพวกมันเลยอ่ะ
แล้วเองจะให้ข้าทำยังไงเนี่ย
เนี่ยไปช่วยหน่อยไอ้สองโอ้ยมันจะตามไปทำไมวะ
ไม่ต้อง มันจะขยกขยกนะ
อืมอืม
พยายามพยายามอย่า
อืม
มันมันเอาพร้อม พร้อม
เงียบนะ
พร้อมครับเริ่มถ่ายห้าสี่สามสอง
เป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วสมุนไพรที่อาจารย์ให้มาไม่ได้ฉันหรือครับ
ก็ชั้นมั่งไม่ได้ชั้นมั่ง
หลวงพ่อย่อ
ครับหน้าหมดคนเดียวนะหมดพูดให้เขาฟังหน่อยพูดให้เขามองหน่อยพูดอะไรก็ได้ เมื่อกี้อันห้าสี่สามสอง
ไม่ไหวได้สองคนนู้นอะกำลังโดนดุมอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องไม่พูดมองผู้ใหญ่บ้าง เมื่อกี้ไม่มีพูดอยู่แล้วไง
อ่ะงั้นฉันพูดให้แล้วกัน
แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดให้
แดงพูดเลย
ไปดูหน่อยสองคนนู้นกำลังโดนดุมอยู่เลยอะ
เอาแล้วเองจะให้เขาทำไงเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็ไปดูหน่อยสิครับ
มองผู้ใหญ่บ้าง มองใจ ไม่มองนี่คนนี้ใครพูด ห้าสี่สามสอง
ไม่รู้วัยรุ่นจากบ้านไหนผู้ใหญ่ มาดักรุมทำร้ายพวกฉัน โอ้ย
แล้วอีกจะให้เขาทำไงเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็ไปดูหน่อยตอนนี้ไอ้สองคนนั้นน่ะกำลังโดนรุมอยู่เลย
ครับโอเค
เอา
ห้าสี่สามสอง
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
อะไรวะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้วัยรุ่นบ้านไหนมาดักรุมทำร้ายพวกฉัน
อะไรเองโดนทำร้ายอย่างนี้เองยังไม่รู้อีกเหรอว่าพวกไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ไม่เคยหน้ามาก่อนเลยอะ
อะไรให้เขาทำไง
ก็ผู้ใหญ่บอกว่ามีเรื่องแล้วก็มาบอกผู้ใหญ่ไง
เออ
โอ้ยผู้ใหญ่ช่วยไปดูหน่อยตอนเนี้ยสองคนนั้นก็โดนโดนรุมทำร้ายกันดูเลย
โดนไม่ใช่น้อยเนี่ย
เอาเอาได้ได้เอาไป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 พาเข้าไปดูดิ
ไปดูหน่อยไป
ครับ ห้าสี่สามสอง
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันแรกก่อนอันแรกก่อน
ปะตาบะฮะ
เดี๋ยวให้เขาเล่นอันแรกให้หน่อย ห้าสี่สามสอง จะเจ็ดวัน
ข้าว่าจะต้องเรียกประชุมซะหน่อยแล้วนะ เพราะเราไม่ได้เจอกันมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
นะ คงไม่มีปัญหาอะไรขัดข้องกันนะ
แดง แดง
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
อะไรวะ
โอ้
อะไรมีอะไร
โอ้ย ไม่รู้ว่าวัยรุ่นบ้านไหนอะ มาดักรุมทำร้ายพวกฉัน
ก็เองโดนทำร้ายเองยังไม่รู้อีกเหรอว่าบ้านไหน
ไม่รู้ผู้ใหญ่ไม่คุ้นหน้าเลย
วะ แล้วเองให้เขาทำไงเนี่ย
เอ้าก็ผู้ใหญ่บอกก็มีเรื่องไงก็มาบอกผู้ใหญ่ไง
โดนไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
เออเออเออแล้วเองให้เขาทำไงล่ะ
ผู้ใหญ่ก็ไปดูหน่อยที่ตอนนี้ไอ้สองคนนั่นน่ะโดนรุมทำร้ายอยู่เนี่ย
เอาไปให้พาข้าไป
ไปไปไป
ไปไป
ใส่เยอะๆหน่อยไม่สบาย
หนาวสั่นหนาวสั่น
โอ้ หนาวโอ้ย
ไม่ลงไปหน่อยนะเขาพูดเสียงดังหน่อยมันก็จะเราเบาอย่าไปเบาลงเพราะเสียงมัน
ห้าสี่
เสียงดังเก็บเสียง
สี่สามสอง
เป็นไงบ้างครับพระอาจารย์
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วสมุนไพรที่ หลวงพ่อให้มาไม่ได้ฉันเหรอครับ
ก็ฉันมั่งไม่ได้ฉันมั่งอ่ะ
อืม การไม่ดีขึ้นเลยนะ
อืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผักเยอะๆนะอาจารย์นะ จะได้หายเร็ว
เดี๋ยวผมจะไปเรียนหลวงพ่อ
ๆอาจารย์ดูแลตัวเองบ้างนะ เดี๋ยวผมจะไปเรียนแล้วอาจารย์
จะไปเรียนหลวงพ่อว่าอาการไม่ดีเผื่อท่านจัดยาชุดใหม่มาให้
อ๋อจะไปเรียน อ่า อ่า
อืมห้าสี่สามสอง
ดูแลตัวเองบ้างนะอาจารย์ เดี๋ยวผมจะไปเรียนหลวงพ่อว่าอาการไม่ค่อยดีขึ้นจะไปหาสมุนไพรมาเพิ่ม โอเคจำวัดนะอาจารย์ ไปแล้ว
เดี๋ยวอ้าวเตรียมถ่ายเงียบ
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามสอง
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
การไม่ค่อยดีเลยอะ
แล้วสมุนไพรที่หลวงพ่อมาให้มาขอโทษที
ห้าสี่สามสองมองไว้
อ่า
มองไว้มองไว้
แล้วสมุนไพรที่ หลวงพ่อให้มาไม่ได้ฉันเหรอครับ
ก็ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้าง
อาการไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
แย่เลยอาการ
ไงหลวงพ่อก็ เดี๋ยวใหม่แค่หลวงพ่อ
ห้าสี่สามสอง
พระอาจารย์
อืม ยังไงพระอาจารย์ดูแลตัวเองบ้างนะ เดี๋ยวผมจะไปเรียนหลวงพ่อว่า พระอาจารย์อ่ะอาการไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวไปเอาสมุนไพรมาอีก งั้นผมไปเรียนนะครับอาจารย์
ครับ
ถ้างานได้
ห้าสี่สาม
สี่สามสอง
เป็นไงบ้างพระอาจารย์
การไม่ค่อยดีเลยอะ
แล้วสมุนไพรที่หลวงพ่อให้มาไม่ได้ฉันเหรอครับ
ก็ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้าง
อืม ไงพระอาจารย์ก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับ
ไปเรียนหลวงพ่อว่า ไปเรียนคือไปบอกอ่ะ
จับมือจับ
เดี๋ยวเป็นคำสุภาพไม่ใช่ไปเรียนหนังสือไปเรียนหลวงพ่อว่า
อ่า
อ่าห้าสี่สามสอง
งั้นผมไปเรียน หลวงพ่อว่าพระอาจารย์อาการไม่ค่อยดีเลยจะไปเอาสมุนไพรมาให้ งั้นผมขอลาก่อนนะครับ ดูแลตัวเองด้วย
เจริญพร